ำคัญก็คืออุปกรณ์ที่เราแนะนำไปทั้งหมดนะครับ มันเก็บได้ง่ายมากนะ เก้าอี้ก็พับกึกเดียวนะ ไฟนี่ก็ม้วนแบบนี้ แป๊บเดียวเสร็จ กลับพร้อมแยกย้ายนะ ซึ่งปาร์ตี้วันนี้เราเริ่ม เอ่อห้าโมง ห้าโมงเย็นนะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็จบสองทุ่มนะครับ ก็ไม่ได้ยืดเยื้ออะไรเลย สะดวกสบายมาก
หืม
โอเค
คนพูดก็หล่อจังนะ
<laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการกิจกรรมทั้งช่องท่องหล้ากับหล่าเนสและร้อยแปดแชร์นะครับ วันนี้เราจะมาแชร์อุปกรณ์สำหรับการไป ไม่เชิงแคมปิ้งนะ ไม่ถึงขั้นแคมปิ้งนะครับ ไป เอ่อปาร์ตี้นอกสถานที่ไปกินข้าวปลานะแบบแบบง่ายๆ minimal minimal นะฮะเออให้ให้ดูนะ เอ่อว่ามันง่ายแค่ไหนแล้วก็ เพื่อนๆสามารถที่จะน่าจะสามารถนำไปประยุกต์นะฮะให้เข้ากับ life lifestyle <laughs> ของตัวเองได้อะไรอย่างงี้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก็ อันดับแรกคือเพื่อนนะไม่ไม่ต้องมีก็ได้ <laughs> ไปคนเดียวก็ได้ <laughs> อ่ะอันดับแรกก็คือ ลำโพง ไม่ต้องตัวใหญ่ตัวโตขนาดนี้ แต่ว่าก็ต้องถามเราถามตัวเองแล้วก็สมาชิกในทีมด้วยนะครับว่าเอ่ออยากจะร้องคาราโอเกะไหมอะไรเงี้ยถ้าถ้าต้องร้องคาราโอเกะก็ก็หาแบบที่มีไมค์มาด้วย ซึ่งมันก็จะมีตัวเล็กๆ ราคาถูกๆอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยนะครับ หลักร้อยอ่ะอืม แล้วก็ต่อไปเป็นเก้าอี้ อันเนี้ย คือ มันมันจะมีขนาดแล้วก็น้ำหนักนิดนึงนะ คือไม่ไม่ต้องมีรถยนต์ก็ได้นะ แต่ว่าสมมตินัดกันมามอไซค์ เอ่อก็แบกกันมาคนละตัวอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะ เอ่อ จัดปาร์ตี้ขึ้นได้ง่าย ๆนะครับ ถ้าไม่อยากเอาเก้าอี้มาก็เสื่อผืนหนึ่งนะ ง่าย ๆเลยนะครับ ต่อไปคือ อ่า กระติกน้ำแข็งนะกระติกเครื่องดื่มนะครับ ซึ่งส่วนตัวเราแนะนำตัวนี้แม้นว่ามันจะมีข้อสงสัยข้อสังเกตอยู่ ก็คือมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ หมายถึงว่าอีอีโต๊ะเนี่ยนะที่มันสามารถที่จะพับเข้าไปได้คือทุกอย่างเคยรีวิวเอาไว้แล้วนะครับ สามารถไป ย้อนดูได้ในช่องเนาะคลิปเต็มรีวิวแยกนะครับ อืม อ่า ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลย เก็บการเก็บความเย็นอะไรก็ดีนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่อยากจะแชร์นะสำหรับใครที่เป็นแบบคอเบียร์อะไรเงี้ยนะครับ ก็แนะนำให้เป็นเบียร์กระป๋อง เพราะว่าไม่ต้องหาแก้ว ให้มันลำบากนะครับ ก็ยกกระป๋องดื่มเลย คือกระป๋องหนึ่งเนี่ย ด้วย คุณสมบัติ ในการเก็บความเย็นของอลูมิเนียมเนาะอ่ามันมันเก็บความเย็นได้ค่อนข้างนานอยู่นะครับ ยิ่งถ้าแบบคนเยอะๆเนี่ยแป๊บเดียวนะแต่ว่าข้อสังเกตของเบียร์กระป๋องก็คือราคาสูงกว่า
ใช่
<laughs> หนึ่งกระป๋องเนี่ย เกือบเพิ่มเงินอีกนิดเดียวซื้อ ขวดได้ใช่นะฮะแล้วก็สุดท้ายคือไฟนะครับ ไฟเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองอย่างหนึ่งก็คือไฟตกแต่งแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็เราชอบมากเลยเราซื้อมา สี่ห้าอันแล้วอะ <laughs> เราแนะนำตัวนี้นะครับ ประหยัดไฟมากอันนี้เปิดมาสองชั่วโมงแล้วมั้งไฟไม่ลดเลยนะครับสามารถที่จะม้วนเก็บได้ด้วย มีรีวิวเต็มอยู่ในช่องเช่นเดียวกันนะครับ ชอบมาก มีทั้งแบบ เป็นสีเดียวอย่างนี้ แล้วก็เป็น สี อาร์ จี บี สีแดง เขียวน้ำเงิน แล้วก็มันสามารถผสมกันได้ ออกมาเป็นสีอื่นๆได้อีกเยอะแยะนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือไฟอันนี้ คือไฟส่องสว่างนะครับ แบตน้องหมดไปแล้ว เพราะว่าเมื่อวานก็ใช้งานยาวนาน แล้ววันนี้ก็ยาวนานต่ออีกอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนี้แค่นี้นะครับ มีกี่อย่างนะ ลำโพง เอ่อ อ๋อแล้วก็กับแกล้มเกือบลืมนะกับแกล้มนะครับ <laughs> กับแกล้มนะสองอย่างนี้คือแบบคลาสสิกมาก นี่นะครับ ไม่ต้องยี่ห้อนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องยี่ห้อนี้ก็ได้นะครับ เม็ดทานตะวันนี้คือเรียกน้ำย่อยกินเล่นๆชิวๆนะ มันจะ มีอะไรให้ทำ ทุกคนต้องแกะเปลือกก่อนที่จะได้กินใช่ไหมมันก็จะทำมันต้องทำอ่ะ มันไม่ใช่แบบหยิบใส่ปากหยิบใส่ปากแล้วหมดไวๆนึกออกปะมันก็จะ มีอะไรให้ให้ทำแล้วก็ฆ่าเวลาช่วยให้แบบประหยัดกับแกล้มไปได้อะไรอย่างงี้นะหนึ่งนะ เอ่อสองก็คือมาม่า มาม่าเนี่ยทำ เอ่อกินดิบๆก็เป็น snack กรอบๆใช่ไหมหลายคนชอบมาก <laughs> แต่กินเยอะๆท้องอืดนะแล้วก็อันที่ ประโยชน์ที่สองก็คือถ้ามีเตาไปด้วยมีหม้ออะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะต้มกินได้ดึกๆแห้งใช่ไหมอืมได้ยินต้มมาม่าแล้วร้อนแซ่บๆเผ็ดๆอะไรเงี้ยเออก็ชื่นใจ นะฮะ ประมาณนี้เนาะอ่ะสรุปมีลำโพงหนึ่งนะครับสองคือ เก้าอี้หรือเสื่อ สามคือ กระติกน้ำร้อน เอ่อสี่คือเครื่องดื่ม นะครับเครื่องดื่มเราก็แนะนำเป็นเบียร์กระป๋อง กระติกน้ำร้อนพี่พูดอย่างนี้เหรอ
ไม่ค่ะ
กระติกน้ำแข็ง <laughs> แล้วก็ห้าคือไฟส่องสว่างหลัก อ่า แล้วก็หก ไฟ อันนี้ ไฟไฟประดับไฟตกแต่งนะครับหกอย่างแค่นี้นะเราก็จะมีปาร์ตี้ outdoor แบบนี้ได้แล้วโอ้สุดท้ายเกือบลืมนะครับถ้าไปบริเวณที่มันมียุงหรือแมลงชุกชุมนะครับอ่าตัวนี้แนะนำเลยจริงๆเขา บอกว่ามันสำหรับสัตว์เลี้ยงเนาะ <laughs> แต่ว่าคนก็คงใช้ได้เหมือนกันแหละเพราะว่าถ้าไม่ปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงก็ไม่ปลอดภัยต่อ
ต่อคน
คนด้วยเออถ้าไม่ปลอดภัยต่อคนก็ไม่ปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงด้วย ชอบเพราะว่า มันมีมีที่ให้ใส่ ยากันยุง แล้วก็ในขณะเดียวกันอีที่ใส่เนี่ยมันก็เป็นฝาของยากันยุงไปด้วยในตัวนะครับ ข้างล่างเนี่ยก็เก็บยากันยุงที่ยังไม่ได้จุดนะ แล้วก็มีหูหิ้วให้ด้วยอย่างเงี้ย มีรีวิวเต็มเช่นเดียวกันอยู่ในช่องนะครับ โอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> หวังว่าจะเป็นไอเดียดีๆนะครับ ให้กับคนที่ชอบปาร์ตี้แบบเรา <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับ ชอบไลค์ใช่แชร์แคร์ sub นะครับ ขอบคุณน้องฟ้าด้วยที่มาปาร์ตี้วันนี้นะอ่ะบ๊ายบาย พบกันใหม่ สวัสดีครับ